ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยเทค2วันนี้นะคะนำในเรื่องราวของคำว่าถ้าคุณต้องการผลลัพธ์ใหม่ คุณจะปฏิบัติการชีวิตแบบเดิมๆมันไม่ได้เข้าใจไหมคะเรื่องนี้ก็ยืนยันจากนะคะคุณอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ค่ะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่งี่เง่าสิ้นดีที่งี่เง่าสิ้นดีถ้าคุณจะต้องการผลลัพธ์อะไรใหม่และคุณยังใช้นะคะการดำรงชีวิตแบบเดิมๆนะคะนี่เป็นเรื่องราวที่นะคะยืนยันกันตรงไปตรงมาและตัวเราก็รู้ดีนะคะถ้าเรายังนะคะมีในเรื่องราวการดำเนินการชีวิตในพลังงานชีวิตรูปแบบเดิมๆของเราผลลัพธ์มันก็จะเกิดขึ้นกับเราในแบบเดิมๆที่เราเคยได้รับนะคะมันจะไม่เปลี่ยนไปมากกว่านั้นนะคะเพราะเรายังอยู่ใน แพลตฟอร์มเดิมๆกลไกเดิมๆวิถีเดิมๆดังนั้นนะคะในเรื่องราวของการเปลี่ยนวิถีชีวิตจากอีกคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งน่ะมันก็คือถอนรากถอนโคนจากนะคะพฤติกรรมเดิมๆมาสู่ในเรื่องพฤติกรรมใหม่และนะคะนักวิทยาศาสตร์เขาก็ confirm ว่าเมื่อไหร่ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆให้เริ่มต้นทำพฤติกรรมใหม่ซ้ำๆใน routine ใหม่ๆถึง21วันมันจะกลายเป็นอุปนิสัยใหม่นะคะและถ้านะคะทำในเรื่องราวของการที่จะทำโปรแกรม นะโปรแกรมชีวิตใหม่ มันต้องใช้90วันมันเท่ากับวางระบบการดำเนินชีวิตใหม่ใน90วันอันนี้เป็นเรื่องราวที่สำคัญมากนะคะดังนั้นวันหัวข้อวันนี้จึงเป็นเรื่องราวที่มาบอกกับพวกเราที่ต้องการให้หน้าตาชีวิตในปีพุทธศักราช 2566 ของคุณไปในทางที่นะคะคุณปรารถนาคุณจะเปลี่ยนแปลงคุณจะนะคะมีเป้าหมายที่มันว้าวมันดีงามกว่าปีที่แล้วจงรีบทำและจงเซตในเรื่องราวของนะคะ ความปรารถนาและต้องการที่เรียกว่า mindset ให้มันชัดเจนให้มันเคลียร์ให้มันคมนะแล้วก็ลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเพราะความต่อเนื่องมันเป็นพลังงานมหาศาลที่ยิ่งใหญ่ตอกย้ำว่าสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่คุณยืนยันให้เป้าหมายมันเกิดขึ้นนะคะเป้าหมายที่คุณ ปรารถนาเป้าหมายนั้นก็ปรารถนาคุณเช่นเดียวกันทุกๆเป้าหมายของมนุษย์ที่ปรารถนาสิ่งใดจะถูกดึงเข้ามาหามนุษย์ผู้ที่สร้างเป้าหมายนั้นเสมอค่ะเพราะมันเป็นของคู่กันนะคะดังนั้นเนี่ยคุณสมบัติคุณกับเป้าหมายถ้ามันเป็นของคู่กันแล้วคุณได้แน่นอนนะคะมันเป็นเรื่องราวเหมือนสมบัติมันเป็นของคุณ สมบัติเป็นตั้งแต่ในเรื่องราวของความคิดและความปรารถนาเลยนะคะ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นที่มันเหมาะสม พลังงานของแต่ละคน ความเหมาะสมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จึงไม่สามารถที่มาบอกใครได้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณตั้งเป้าหมาย แล้วจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เพราะคุณเท่านั้นที่จะบอกตัวคุณได้ และหลาย ๆ ครั้งคุณก็สงสัยในการที่คุณได้บางสิ่งบางอย่างแบบเหลือเชื่อนะคะเหลือเชื่อนะคะในเรื่องราวของการพอย้อนไทม์ไลน์เอ้า อันนี้เพิ่งคิดเองก็ได้แล้วนะคะอันนี้เป็นต้นนะ บางคนเนี่ยเพิ่งคิดนะคะเมื่อวานนี้วันนี้ก็ได้รับผลเรียบร้อยแล้ว มันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องราวสนามนะคะพลังงานควอนตัมเนี่ยสนามพลังงานควอนตัมเนี่ยมันไม่ใช่นิวตันนะคะสนามของนิวตันเป็นเรื่องราวของกว้างคูณยาวคูณสูง หรือเรื่องระยะทางบวกระยะเวลา มันเป็นเรื่องราวของตรรกะ มันเป็นเรื่องราวของการคำนวณได้ แต่ในสนามพลังงานควอนตัมเนี่ยทุกอย่างนะคะมันมากมายและมหาศาลไร้จุดเริ่มต้น ไร้จุดสิ้นสุด ไร้รูปไร้แบบในการที่จะได้ตอบสนองมาในซึ่งพลังงานที่คุณสร้างนะคะเราอยู่ในยุคพลังงานใหม่ที่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะในเรื่องราวของตึกอาคารบ้านช่องในประเทศไทย เราก็เห็นแล้วโอ้โหสูงละฟ้าก็มีเยอะแยะมากมาย มีนวัตกรรมอะไรเข้ามาในเมืองไทยเราก็ไม่น้อย แต่นะคะมีประเทศประเทศหนึ่งของโลกใบนี้ ที่มหาเศรษฐีเขาเรียกว่าที่คนในประเทศเขาเกือบทั้งหมดคือมหาเศรษฐีทั้งหมดคือประเทศดูไบ ตึกรามบ้านช่องของประเทศดูไบแต่ละตึกแต่ละตึกแต่ละตึกนะ โอ้โหทำรูปทรงนะคะ มันเป็นอะไรที่ Amazing บ้างนะคะมีรูปทรงที่แปลกแตกตานะคะมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ เยอะแยะมากมาย และจะต้องมีเมือง The Line ด้วย เมือง The Line นะคะของดูไบเนี่ยเขาจะทำเป็นเรื่องราวของ เขาเรียกอาคารที่อยู่ในเรือนกระจกที่ไม่นะคะเขาเรียกว่าไม่เป็น เป็นปฏิปักษ์และเขาเรียกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะก็คือว่าทำในเรื่องของนะคะความสอดคล้องในเรื่องราวนวัตกรรมใหม่กับความเป็นธรรมชาติให้เป็นสิ่งที่กลมกลืนกัน ดังนั้นนวัตกรรมใหม่ๆ มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำให้ชีวิตเรามันเกิดความ วิวัฒน์นะคะพิพัฒนาการนะคะในเรื่องราวของชีวิตเรา นั่นก็คือเราต้องเข้าใจในเรื่องเราว่าเราสามารถเป็นมนุษย์นะคะที่อยู่ในพลังงานใหม่ได้ในลักษณะกายภาพที่ยังเหมือนเดิมนะคะไม่ต้องรอไปเกิดใหม่แล้วค่อยมาใช้นะคะการมีชีวิตในยุคสนามพลังงานใหม่ แต่เราใช้นะคะกายภาพตรงนี้นะคะสลายในเรื่องสสารให้กลายเป็นพลังงาน เพื่อที่จะใช้ในเรื่องราวกลไกของนะคะกระบวนการ เขาเรียกว่ากลไกของพลังงานที่มันไปเชื่อมต่อนะคะของความพัฒนาการในเรื่องการของที่แบบว่าเป็นหนึ่งเดียวกันได้ง่ายกว่าเยอะเลยนะคะกลไกในการเปลี่ยนแปลงมันก็คือเปลี่ยนพลังลบนะคะสลับมาเป็นพลังบวก พลังลบและพลังบวกมันก็เป็นเรื่องที่เราเลือกนะคะคุณจะใช้พลังด้านไหนคุณก็ต้องใช้เวลาและพละกำลังเหมือนกัน แต่ผลลัพธ์มันก็ต่างกันเท่านั้นเองนะคะเมื่อไหร่ที่คุณไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะคุณไม่ยอมลงทุนเหนื่อยในการที่จะเปลี่ยนนะคะคนอีกด้านหนึ่งที่อยู่พลังลบและทุกข์ไม่เลิกมาสู่ในเรื่องราวของพลังบวกซึ่งมันก็ต้องใช้พละกำลังกำลังจิตกำลังใจกำลังกายของคุณกำลังสติปัญญากำลังสติในเรื่องราวของนะคะความรักทั้งหมดนะคะของคุณเนี่ยเอาตรงจุดพลังลบมาสู่พลังบวกมันก็ออกแรงแต่ถ้าคุณไม่ยอมออกแรงคุณก็เหนื่อยอยู่ดีนะคะเพราะคุณจะเหนื่อยกับเรื่องปัญหาไม่จบไม่สิ้นจากพลังลบที่มันจะกระทบนะคะในเรื่องราวสิ่งที่คุณอยู่พลังลบคุณก็จะพบแต่ความทุกข์ไม่มีทางเลิกนะคะเพราะกลไกมันเป็นอย่างนั้นนะคะเมื่อไหร่ที่คุณยอมเหนื่อยนะคะมาเปลี่ยนนะในเรื่องราวของพลังบวกมาอยู่ในเรื่องราวนะคะสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคยใหม่ คุณเหนื่อยพักเดียวคุณเหนื่อยแป๊บเดียวในการปรับตัวเมื่อคุณเข้าใจในกลไกของพลังงานของชีวิตด้านบวกของคุณเรียบร้อยแล้วก็เหมือนกับการเรียนวิธีการเปิดสวิตช์ไฟในบ้านคุณนะคะพลังลบที่คุณอยู่นะคะใน safe zone เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคุณปิดสวิตช์ไฟและคุณรู้ว่า ข้าวของอะไรต่างๆอยู่ตรงไหนเพราะคุ้นชินนะคุ้นชินแม้มันจะมีอะไรมานะคะคุณก็จะมีลักษณะหลับตาเดินก็รู้เรียบร้อยแล้วอันนี้ยกเป็นตัวอย่างนะคะแต่เมื่อไหร่ที่มาเป็นพลังบวกเนี่ยคุณก็เหมือนกับว่ามาฝึกวิธีการเปิดไฟนะคะให้กับชีวิตคุณเปิดไฟในห้องของคุณแล้วคุณก็จะเห็นว่าโอ้โหแท้ที่จริงแล้วห้องที่มืดๆเนี่ยเต็มไปด้วยข้าวของที่ละเกะละกะนะคะเมื่อคุณเปิดไฟปุ๊บคุณก็แค่จัดเรียงข้าวของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยจัดเป็นหมวดเป็นหมู่นะคะในเรื่องราวของโคมาริโคมาริก็มานะในเรื่องราวของโคมาริหนังสือโคมาริในการจัดบ้านของญี่ปุ่นอ่ะเขาก็จะมีในเรื่องราวของการที่นะคะทำบ้านให้นะคะทำบ้านคือเราอ่ะต้องมีบ้านที่เป็นสัดเป็นส่วนใช่ไหมห้องน้ำห้องครัวอะไรต่างๆเป็นสัดส่วนใช่ไหม ในเรื่องราวของ บ้านแต่ละหลังเนี่ยจะเต็มไปด้วยข้าวของสิ่งของอำนวยความสะดวกของคุณมากมายเนี่ยนะคะโคมาริบอกว่าจงต้องมีบ้านให้ข้าวของด้วยนะคะแต่ละหน่วยแต่ละชิ้นของข้าวของที่มา ที่เราได้ใช้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของจิตไร้สำนึกของนะคะของเข้าของตรงนั้นคือเอามีในเรื่องกลั่นกรองมาจากความคิดและความปรารถนาของคนคนหนึ่งที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับมนุษยชาติและเราก็ไปหยิบไปใช้ไปซื้อไปสอยเอามานะคะเอามาใช้กับตัวเรานั่นเป็นเรื่องราวของเข้าของแม้จะพูดไม่ได้แม้จะไม่แสดงความคิดเห็นหรืออะไรเพราะเขาเป็นเรื่องราวสสารสิ่งของที่เป็น ของที่มันไม่มีจิต ไม่เขาเรียกจิตไร้สำนึกแต่เราก็เอามาใช้นะคะดังนั้นเนี่ย เปรียบเสมือนสิ่งของทั้งหมดก็คือมีชีวิตเราก็ต้องจัดนะคะที่อยู่อาศัยให้เขาเป็นระเบียบเรียบร้อยเมื่อเราเปิดไฟเห็นบ้านรกนะคะจากการเปลี่ยนพลังบวกพอเราจัดข้าวของเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นแหละนะคะคุณเหนื่อยในเรื่องเราจัดข้าวของให้ลงตัวหลังจากนั้นไปชีวิตคุณนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวของง่ายขึ้นสะดวกขึ้นเพิ่มพูนขึ้นเพราะอะไรบ้านมันสะอาดมันเรียบร้อยคุณสบายอกสบายใจโล่งโปร่งสบายอันนี้คือยกเป็นตัวอย่างนะคะดังนั้นในเรื่องราวของการที่ต้องการผลลัพธ์ใหม่เปลี่ยนจากโลกภายในนะเปลี่ยนจากโลกภายใหม่ก็คือเปลี่ยนพลังลบมาเป็นพลังบวกก็เปลี่ยนจากความคิดความรู้สึกคำพูดและการกระทำลุกขึ้นมาเป็นนะคะนายทวารที่ไปกลั่นกรองในเรื่องราวทางไหลของข้อมูลที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณจากทวาร5ของคุณทั้งหมดนะดังนั้นเนี่ยฝากเป็นหัวข้อไว้ให้คิดให้กับพวกเราเป็นกำลังใจสำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงในชีวิตในด้านดีนะคะถ้าเบื่อชีวิตนะคะในรูปแบบเดิมๆแล้วที่เพิ่มเติมคือมันไม่พัฒนามันไม่ก้าวหน้ามันก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องนะคะใช้การปฏิบัติการในชีวิตแบบใหม่เพื่อสร้างผลลัพธ์ใหม่ให้ตัวคุณเองนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ